เอ๊ะเจียวพวกนี้นี่คือเนื้อแพะหมดเลยใช่ไหมแต่มันคนละส่วนกันใช่ไหม
ทั้งหมดเลย 宝贝，宝贝，吃。
อืมกลิ่นมันมาจริงด้วย กลิ่นเนื้อแพะอ่าอันนี้เพิ่งมาเสิร์ฟครับลองทายครับเมนูอะไรฮะไม่ค่อยมีกลิ่น ลองกินดูฮะอ่ามีขนมมาครับ ขนมนี่ชื่ออะไรเจียว โอเคสวัสดีค่ะ กระโดดสวัสดีเลยสโนวี่สวัสดีค่ะ
สนามิ
สโนวี่สวัสดีค่ะ
สนามิ 要有礼貌哦，
สวัสดีค่ะ
要有礼貌哦，不然我
สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะอ่า
no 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 สวัสดีค่ะ
แซนดี้สวัสดีค่ะเป็นไหม
สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาวันนี้เรามาทำอะไรครับร้านนี้
ไม่ใช่
เป็นร้านอะไรเจียว
เป็นหม้อไฟเนื้อเพชร
หม้อไฟเนื้อแพะ
ค่ะ
นะฮะโอเคหม้อไฟเนื้อแพะนะครับแล้วก็ เอ่อเห็นเจียวบอกว่ามันจะมี หม้อมีอะไรที่แบบว่า แปลกๆนิดนึงนะครับร้านนี้เป็นร้านแฟรนไชส์ของทางปักกิ่งฮะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูครับ วันนี้เรามาวันธรรมดาครับไม่มีคนเลย <laughs> แล้วก็ยังสิบเอ็ดโมงกว่าอยู่ฮะ อันนี้เป็นคนแรกเลยเนี่ย เป็นโต๊ะแรกเลยฮะ
要个小要个凳子哈。没劲了。ค่ะ 这个是景泰蓝吗？
对，那个是假铜锅。我们上的时候有可能会上一个白色的铜锅，景泰蓝的白色的。
嗯，嗯，你问一下他能不能给我们用这种有颜色的这种。
有颜色的会比较。
白色白色的或蓝色的。
两个大人，三个小孩都会点。
喂，你好，
因为上面那个是我们算好了，然后算好了做好了才盛上去。
嗯，那我就。
เชื่อนี่มันเป็น หม้อไฟที่เป็นเซรามิกหรือว่าเป็นอะไร
อันนี้เป็นทองทองแดง แต่คือที่จริงแบบการที่
อ๋อ เออถ้าดูใกล้ๆจะรู้ว่าเป็นทองแดง
การที่ทำอย่างเงี้ยมันเป็นแบบ
อืม
แถวปักกิ่งอ่ะเหมือนเหมือนแบบว่าเป็นพวกช่างปักกิ่งทำแบบลายอย่างเงี้ยเมื่อก่อนที่ราชวังใช้เยอะ
อ๋อ อ๋อ พวกในราชวังเขาใช้กันนะครับอย่างนี้
上点羊肉片。
นะฮะ หม้อทองแดง
อันนี้เป็นเขาบอกว่าเป็นน้ำที่มีชื่อเสียงที่สุดของร้านเขาคือน้ำเปล่า <laughs> อันนี้เป็นน้ำเปล่านะน้ำแร่เฉยๆไม่ได้ใส่อะไรเลย
ฮะ
คือต้มลวกเสร็จปุ๊บค่อยเอาน้ำจิ้มมาจิ้มน้ำจิ้ม
ที่มีชื่อเสียงที่สุด
ที่แบบ <laughs> ใช่
ก็สมควรมีชื่อเสียงแล้วเพราะทุกคนได้ยินก็จะบอกว่าอ่า ก็จะแบบว่าเอ้ย จริงเหรอ น้ำที่มีชื่อเสียงที่สุดคือน้ำเปล่าอย่างเงี้ยทุกคนก็โอ้ ว้าว
น้ำจิ้มที่เป็นที่เป็นน้ำจิ้มงานะของเขาขึ้นชื่อก็คือ
แล้วมันจะอร่อยจริงเหรอ มันน่าจะเป็นน้ำซุปนะ ไม่แล้วที่จริงเขามีน้ำอะไรบ้าง เมื่อกี้เท่าที่ดู
มีน้ำพวกหม่าล่าพวกเห็ดพวกอะไรก็ช่าง
อ้าวแล้วแล้วทำไมเขาต้องบอกว่าน้ำเปล่าขึ้นชื่อ
มีหมดอะแต่ เพราะว่าน้ำเปล่าอันนี้ไม่ใช่น้ำเปล่าธรรมดาเป็นน้ำน้ำแร่ของเขาที่เขาเพเป็นขวดอยู่แล้วน้ำลายเกินน้ำลาย
อืม อืม
<laughs> แล้วคือ เนื้อแพะของเขาคือลวกกับน้ำเปล่ามันรสชาติมันจะแบบ
ไม่อืม
เหมือนแบบ original ที่สุกอะมันไม่ปนกับเกลือไม่ปนกับ
อ๋อ
อย่างอื่นของเขาที่จริงผมก็ไม่รู้อันนี้น่าจะใส่เกลือนิดนึงแต่ไม่มีอย่างอื่นแล้วเว้ย
เหรอ
มันจะโอเคสุดอะ
มีไหนไหนไหนมีมีช้อนไหมขอขอชิมนี่ลองชิมดิ
เนี่ย เขามี เกียรติกัน แต่นี่ต้องทำน้ำจิ้มนะต้อง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองชิมน้ำดูว่าน้ำมันปรุงอะไรมาหรือเปล่า
ต้องกินกับน้ำจิ้ม
โอเคครับพิสูจน์เลยฮะ แต่ดูสีเอ๊ะไม่แน่เดี๋ยวต้องต้องลองชิมดู
นี่นะอันนี้เป็นของ
เออแต่ได้กลิ่นได้กลิ่นด้วยได้กลิ่นแล้วน่าจะมีปรุงหรือเปล่าไม่รู้
เขาบอกว่า
อะไรเขาบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้
คนภาคเหนือกินเผ็ดไม่ค่อยได้อันนี้เป็นน้ำจิ้มงา
คน อ๋อคน
ที่เขาทำไว้แล้วนี่มันก็ยี่ฉีใจ 一个啊
อ๋อคนภาคเหนือก็คือภาคเหนือของจีนนะครับ
แต่เราเนี่ย
เราอยู่ภาคใต้ตอนนี้เราอยู่ภาคตะวันตกเฉียงใต้ของจีนอันนี้เป็นน้ำจิ้มงานะฮะ
这盘是羊肉汤羊筋啊。
น้ำเปล่าจริงๆครับ คือ ไม่มีรสชาติอะไรเลยเป็นน้ำเปล่าแต่ว่า มีกลิ่นเครื่องไอ้ที่เขาใส่ตรงนั้นนิดนึงมีพวกอะไรอะ เอ่อพวกพุทราแห้ง เกากี้อะไรพวกเนี้ยนิดหน่อยแต่ว่าเป็นน้ำเปล่าจริงๆไม่มีรสชาติฮะ เดี๋ยวผมลองชิมน้ำจิ้มงานิดนึงว่าเขาผสมอะไรหรือเปล่า นะฮะหรือว่ามีแต่งาอย่างเดียว ดมก่อน หอมงามากฮะ อืมน้ำจิ้มงานี่ผสมมา มันจะเค็มๆนิดนึง อืม
อันนี้เป็นแบบเผ็ด
เค็มๆก็จะใส่พวกเกลือพวกอะไรมาด้วยครับเอ๊ะเจียวพวกนี้นี่คือเนื้อแพะหมดเลยใช่ไหม
เราจะกินไหนๆนะ เนื้อเผ็ดทั้งหมดเลย
แต่มันคนละส่วนกันใช่ไหม
ค่ะ
และและในเมนูเขามีเนื้ออย่างอื่นไหม
เนื้อวัว
ที่ที่ดูเมื่อกี้อ๋อมีเนื้อวัวด้วยใช่ไหม
แต่ไม่มีเนื้อหมู
ไม่มีเนื้อหมูนะที่จริงตอนแรกก่อนที่ผมจะมากับเจียวเนี่ยผมบอกว่าผม
ไม่มีกลิ่นเลย
ผมแบบกลัวมาก เพราะว่าเนื้อแพะเนี่ยถ้าเกิดว่าทำไม่ดี
ดูนะแป๊บเดียว
กลิ่นกลิ่นมันจะแรงอ่ะ นะแล้วก็กลิ่นมันฉุนส่วนตัวผมเองกินกินไม่ค่อยได้แต่ถ้าเกิดว่าบางที่อ่ะ เขาทำเนื้อแพะดีเนี่ยกลิ่นมันจะโอเคฮะ แต่ก็ก็แบบว่าเสี่ยงมากแต่เจียวบอกว่าเออร้านนี้ก็น่าจะโอเค ผมคิดว่าน่าจะโอเคครับเพราะว่าเขาทำมาเป็นแบบ เหมือนแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรเฉือนเฉือนมาเป็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวผมต้องลองชิมดูฮะ
来啊，吃吧吃吧吃吧，
ผมลองลวกดูฮะ
宝贝，宝贝，吃，
แล้วเดี๋ยวลองชิมน้ำจิ้มงาดูเป็นยังไง
西西，用筷子，我得把你那个
แค่แค่ลวกลวกใช่ไหมเนี่ย
再落点水多点带
มันไม่แดงก็เปลี่ยนสีแล้วกินได้แล้วเอ้ยแต่มันก็เร็วดีเหมือนกัน
会用筷
เดี๋ยวผมลองจิ้มงาเลยนะฮะจิ้มน้ำจิ้มงาเลย โอ้โหแต่กลิ่นเริ่มมาฮะพอลวกปุ๊บกลิ่นเริ่มมา
啊
不会用。
，no，只有筷子。
อืม
พอกินกับน้ำจิ้มไม่มีกลิ่นนะ
อืม กลิ่นมันมาจริงด้วย กลิ่นเนื้อแพะ
我还有呢，
แต่ก็มันไม่เหนียวนะฮะไม่เหนียว
我的。
嗯，
ไม่เหนียวครับก็ตัว น้ำจิ้มงานี่ก็โอเคแต่เดี๋ยวผมจะจิ้มอีกน้ำจิ้มอีกแบบเมื่อกี้เขาเอามาให้ครับ เนี่ยมันจะเป็นน้ำจิ้มที่เผ็ดๆนิดนึง เดี๋ยวผมลองดู แล้วอันนี้มันมันเป็นส่วนอะไรบ้างจำได้ไหมเมื่อกี้ที่สั่ง
ไม่รู้เลย
จำไม่ได้
มันมันชื่อของมัน
เว้ยอ๋อมันเป็นชุดใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยผิด เดี๋ยวลองดู อ๋อตกลงไป
等一下，你用洋芋去蘸。
อันนี้จะลองจิ้มน้ำจิ้มอีกแบบนึง จิ้มน้ำจิ้มอันนี้ฮะ อืมมันแล้วแต่ส่วน ส่วนนี้กลิ่นจะ
น้อยกว่าเนาะ
กลิ่นแพะจะน้อยกว่าเยอะ เมื่อกี้ส่วนเมื่อกี้ไม่รู้เป็นส่วนอะไร น่าจะเป็นอะไรไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อันนี้อันนี้จะกลิ่นกลิ่นจะไม่ค่อยมีเลย
嗯，妈妈给你们算这个，妈妈帮你用这个。
เด็กสองคนเขาบอกว่ากินไม่ได้ฮะ อืม
กลิ่นแรงไง
เขาบอกว่ากินไม่ได้กลิ่นมันแรง ตอนนี้ก็เลยกินมันเอา แล้วก็
ตำ
มีหมู อันนี้หมูเนาะ เออเป็นหมู
เหมือนแฮมพวก
อ่า
ไส้กรอกพวกนี้
กินหมูเนี่ยเอามาให้เด็กกินแทนครับ เมื่อกี้ตอนที่เขาเติมน้ำเขาบอกว่าเดี๋ยวขออนุญาตเติมทางเอ้ยเติมเติมซุปหน่อยนะครับ
没有。
เติมซุปหน่อยนะครับ เจียวก็บอกว่าขออนุญาตเติมน้ำเปล่า <laughs> ซุปมันเป็นน้ำเปล่า
เนี่ย
โอเค เดี๋ยวผมอธิบายนิดนึงนะครับว่าทำไมต้องกินเนื้อแพะกันนะครับ คนโดยเฉพาะคนทางภาคเหนือเนี่ยหนาวฮะ ปักกิ่งเนี่ยหนาวมากนะครับ ตอนช่วงหน้าหนาวก็อาจจะติดลบสิบ ติดลบติดลบยี่สิบพวกเนี้ยนะครับ ทาง lijiang lijiang เองเนี่ยติดลบอย่างมากก็เฉลี่ยประมาณลบห้าไม่ได้หนาวมาก ทีนี้เขาต้องการความอบอุ่น
这个是我要的，
ให้กับร่างกายครับ
啊，这个是
ดังนั้นเนื้อแพะเนี่ยกินแล้วมันจะอุ่น
这个是皮，
นะครับถ้าอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยถ้า
营养应该可以吃，可以。
นานๆกินทีไม่เป็นไร แต่ถ้ากินบ่อยๆเนี่ยประเทศไทยร้อนอยู่แล้วแล้วมากินเนื้อแพะนะฮะมันจะทำให้ร้อนในเลยนะครับ
嗯，炒的，炒的。
แต่คุณก็อาจจะสงสัยอีก เอาก็เนื้อแพะมันอุ่น แล้วทำไมไม่กินน้ำหม่าล่าให้มันแบบว่าร้อนๆเผ็ดๆไปด้วย
妈尝一下。不好吃，
คือพอกินพวกหม่าล่าหรือว่ากินพริกอะไรที่มันเผ็ดเกินไปเนี่ย
这个热的话，这个是像烤猪蹄一样，尝一下，
มันจะทำให้
尝一下，
แสบคอนะฮะแสบคอแล้วก็ไม่สบายง่ายนะเพราะว่ามันพวกพริกพวกพริกพวกเครื่องเทศเนี่ยมันมีหลายอย่างที่มันทำให้ร้อนเพิ่มไปอีก
对吧？对。
เขาเลยต้อง
要尝啊，
ไปต้มน้ำซุป
来要尝，
ที่มันเป็นน้ำเปล่า จิ้มก็จิ้มถั่วที่มันจืดๆอะไรพวกนี้ฮะ
不能丢，宝贝。
แต่อันเนี้ยปกติเขาจะไม่ค่อยกินกัน แต่ว่าพอดีผมที่นี่คือกินไม่ค่อยเป็นอ่ะแบบนั้นนะครับ ที่มันจืดๆนะฮะก็เลยต้องมีตัวน้ำจิ้มที่มันเผ็ดๆมาเสริมด้วย โอเค น่าจะเข้าใจนะฮะอ่าอันนี้เพิ่งมาเสิร์ฟครับ ลองทายครับเมนูอะไรฮะอ่าดูหน้าตาอ่าเป็นขาแพะฮะขาแพะย่างครับผม ขาแพะย่างนะ เดี๋ยวต้องลองชิมดู เริ่มแรกดมก่อนอืมไม่ค่อยมีกลิ่น ลองกินดูฮะ
เป็นส่วนที่กินน้อยที่สุดละ
อืม
คิดว่า
โอ้ไม่มีกลิ่นฮะเขาเรียกขามันจะเป็นเอ็นเยอะฮะ ไม่มีกลิ่นอ่ะ
你的手站着我
อืม อืมจริงครับ คล้ายๆขาหมูแต่ มันแน่นกว่า เอ็นมันมันแน่นกว่าครับ ขาหมูมันจะ เละๆกว่า อ่ามีขนมมาครับ ขนมนี่ชื่ออะไรเจียว
鱼打滚
หยีตากุ่น เป็นขนมอะไรอ่ะ
เป็นขนมที่ทำจากข้าวเหนียวกับแป้งถั่วเหลือง
อ๋อ
คือเป็นขนมขึ้นชื่อของภาคเหนือเหมือน
อ๋อขึ้นชื่อของภาคเหนือนะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยทานนะครับเดี๋ยวผมทานเนื้อแพะให้เสร็จก่อน อ่าอันนี้
เนี่ยสิ่งที่จีกินนั่นแหละ
วิธีกินอันนี้เป็นไงบ้างอร่อยเปล่าฮะ เป็นยังไงหวานไหม หรือว่าจืด
หวานหวานนิดนิดก็จืดนิดนิด
หวานนิดนิด อ๋อหวานจืดจืด น้องสโนวี่ล่ะคะ
อืมหวาน
ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่
หวานนิดนิด
ระวังตกอีกนะอืม
หวานนิดนิดก็จืดนิดนิด
ทำไมเหมือนพี่ซีเลย อืม เดี๋ยวผมลอง ลองด้วยตัวเองครับ อืม อืม มันเป็นแป้งข้าวเหนียวฮะข้างในหวานหวาน แล้วพอดีถั่วข้างนอกเนี่ยมันเป็นถั่วที่มันไม่หวานฮะ ซีซีกับสโนว์เขาเลย บอกว่าหวานแล้วก็จืด <laughs> เพราะข้างนอกมันจืดข้างในมันหวานนั่นเอง
有纸巾吗？
นี่ผมเหมาเองหมดเลยฮะ พวกเด็กๆเขาเดินออกไปข้างนอกแล้ว ที่จริงทานไปทานมามันก็โอเคนะ
Okay.
มันก็แบบว่า มันก็ถ้าคนชอบทานก็อาจจะคิดว่ามันหอมไปมันมันหอมไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ โอเคเต็มจอเลยครบห้าคนเลยฮะ
ดูดูดูหนูดู สวัสดีค่ะได้ไหม
<laughs> ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพราะว่าคลิปแบบนี้มีทุกวัน วันทุกวันสุดสัปดาห์นะครับนั่นโดนละ <laughs> โอเค แล้วก็ช่วงจันทร์ถึงศุกร์ผมก็ สอนพวกทำธุรกิจออนไลน์ขายของออนไลน์พวกนี้นะครับติดตาม ติดตามกันได้ทุกวันนะครับวันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย再见ทำ再见เลย
อ๋อ